Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน 60 Degree น้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศา
ผู้ชมคะสวัสดีค่ะ เจอกันแบบนี้นะคะ กับห้องข่าวบันเทิงเที่ยงค่ะ คัดเรื่องแซ่บล้วงลึกข่าวดัง ทันทุกเทรนด์บันเทิงค่ะ จันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ ร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นผ่านเพจห้องข่าวบันเทิง เรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะจริง ๆ ในเรื่องราวของเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าเรื่องนี้บอกเลยว่า นึกไปด้วยย้อนไปด้วยนะคะ วัยรุ่นนักร้องสาวทีมนี้แก๊งนี้บอกเลยว่าสวยทุกคนกับ ZAZA ค่ะ บอกเลยว่าสมาชิกเขามีกันอยู่3คน มีพิมพ์ มีแก้ว และก็มีน้ำหวานค่ะ งานล่าสุดนะคะ ทั้ง 3 สาว ZAZA comeback ค่ะ มารับงานให้แฟน ๆ ได้หายคิดถึงกันบ้าง มีโอกาสเจอทั้ง 3 สาวเลย เปิดใจเคยเรื่องนี้หลายคนสงสัยนะ เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้เหมือนกันว่า มิตรภาพที่เคยแตกคอกันถึงขั้นเคลียร์ใจข้ามประเทศ มันเป็นอะไร มันเรื่องอะไรให้เธอเล่าทั้ง 3 คนเลย เชิญค่ะ
พันแน่นแฟนกันขนาดนี้ได้
ทำไมคะบอกเขาไปสิคะ
เพราะว่าเราเนี่ย
ตีกันบ่อย
ตีกันบ่อย เราทะเลาะกันบ่อยค่ะเราเหมือนครอบครัวเราเหมือนชีวิตคู่อะพอเราทะเลาะกันบ่อยแล้วทุกครั้งพอเราทะเลาะกันเราปรับความเข้าใจกัน มันก็เข้าใจกันมากขึ้น
เราอยู่ไกลด้วยไงเราก็จะไม่ค่อยทะเลาะอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแก้วคิดว่ามันก็เป็น relationship ตามปกติอะเนาะ
คือมันจะบอกว่าหนักสุดมันก็ไม่เชิง
อย่างนั้น
มันก็เป็นเรื่องจุกจิกมากกว่า ก็เป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆที่เหมือนแบบถ้ามันเกินหลักวันไม่ได้ มันต้องแบบรีบเคลียร์เพราะมันกระทบถึงเรื่องอื่นๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็บอกแล้วว่าถ้าสมมติเราจะมีกฎกันอยู่ว่าก็ ถ้าสมมติจบอันนี้ก็ทำซะว่าเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าเคลียร์ก็คือต้องจบไม่มีการแบบว่ากลับมาพูดเรื่องนี้ใหม่
หยุ่มกันอย่างนี้เลย
บางทีก็มีอยากหยุ่มกันบ้าง
บางทีก็มีแหละมันอารมณ์มันแบบตราบใดที่เรายังจะคบกันแล้วเรายังจะเป็นเพื่อนกันอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องการกระทบกระทั่งเนาะมันก็ต้องอยู่ด้วยความเข้าใจบ้างหงุดหงิดบ้างโมโหบ้างแต่เราก็ต้องรู้จักขอโทษกันเป็น
รู้กันอยู่แล้วว่ายังไงเราก็ต้องรู้จักกันไปจนเราแก่กว่านี้
ถึงแม้ว่าระยะเวลามันก็จะทำให้เราแบบต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่มันโตขึ้นแตกต่างกันออกไปในแต่ละกิจกรรมของตัวเองแต่ว่าทุกครั้งที่กลับมาเจอกันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพลังงานความสุขแหละ
ขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์เล่าถึงที่มาที่ไปจริงๆแล้วนะหลายคนทราบแต่หลายคนก็ยังไม่ทราบแต่สิ่งหนึ่งที่ชื่นชมคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอนาคตเราต้องขอโทษให้อภัยกันถ้าเราจะคบกันตลอดไปนี่คือตัวอย่างที่ดีของคำว่าเพื่อนค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดนิดนึงเดือดมากสำหรับเรื่องนี้ทำเอาคนในวงการบันเทิงเดือดตามเดือดแต่เช้าเลยในเรื่องราวของนัทจุฑารัตน์หรือนัทภรรยาโชครถแห่นั่นเองค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่รู้ก็เกิดอะไรขึ้นนะเพราะเธอโพสต์ฉะสามีแบบ รัวๆเรียกได้ว่าขอตัดบัวไม่เหลือใยค่ะอ้าวงานนี้เรามีข้อความบางช่วงบางตอนที่ขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยว่าเขาพูดว่าอย่างไรเขาพิมพ์ว่าอย่างไร นั่งคิดอยู่ 4-5 ชั่วโมง ว่าจะโพสต์ดีไหมแต่ก็กลั่นกรองมาแล้วว่าให้มันจบกันไปในโพสต์นี้ตลอดเวลาที่คบกันมา2 ปีกว่าไม่เคยซื่อสัตย์เลยแม้แต่ครั้งเดียวจนกระทั่งวันนี้ยังไม่ได้หย่ากันแต่พาเข้าโรงแรมจะไม่มีวันเจอรักแท้เพราะตัว มันไม่เคยรักใครตรูทำทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อครอบครัวแต่ความดีฉุดผู้ชายแบบขึ้นมาไม่ได้จริงๆตูรู้มาตลอดว่านี่แหละค่ะเลี่ยหู้นะคะเกิดแก่ตัวเห็นแก่ตัวเกิดที่ทำก็ทำจากตัวเองแต่คิดไม่ถึงว่าจะได้ขนาดนี้ซ้ำเติมไม่ต้องมาปลอบคนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเองนอกจากนี้นะคะนัทยังแคปภาพที่โชครถแห่พร้อมแม่ไปแจ้งความเอาผิดตัวเธอพร้อมระบุข้อความว่าอ้าวลบโพสต์หรอมานี่ลงให้เอาลูกทำร้ายตู่ทำให้เสียใจทิ้งตรูทิ้งลูกไปอยู่กับผู้หญิงแล้วมาแจ้งจับโอ้โหลูกผู้ชายคนนี้ไงที่เราเลือกเองนอกใจกี่รอบก็ให้อภัยมาตลอดอยากทะเลาะกับใครในวงการบันเทิงนี่ก็ออกตัวให้ออกตัวแรงจนคนรุมด่าทั้งประเทศยอมทำเพราะรักวันนี้นอกใจไม่พอแล้วยังแจ้งความจับตรูอีกขอให้วันนี้คือวันสุดท้ายที่จะทนลูกตู่ตู่เลี้ยงได้ส่วนตัวตึงกับครอบครัวหาเลี้ยงตัวเองแล้วกันลาขาดโอ้ก่อนหน้านี้นะจุฑารัตน์เคยมีประเด็นเช้านะคะแฉโชครถแห่สามีนอกใจแถมเคยโอนเงินให้เมียน้อยให้เลิกยุ่งกับสามีมาแล้วถึง 200,000 บาทนะจนหนุ่มโชคต้องตามง้อผ่านทุกช่องทางขอโทษศรีภรรยาจะขอคืนดีและจะไม่ทำอีกมารอบนี้เรื่องราวเหมือนซ้ำทางและยังไม่จบลงง่ายๆนะต้องรอติดตามนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณโชครถแห่เรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่ธรรมดาแต่ละเรื่องแต่ทั้งนี้ถ้าเรื่องราวของมือที่3เคลียร์ซะอย่าให้มันเลยเถิดนะ อ๋อ แรงอยู่นะถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมว่าแรงดุเดือดขนาดไหนไปตามอ่านเองนะ อ่ะ ไปกันต่อค่ะเรียกได้ว่าโดนถล่มเละทีเดียวสำหรับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของครูเพ็ญศรีนิกกี้ณฉัตรค่ะหลังจากที่แจ็คแฟนฉันได้ลงคลิปที่เห็นนิกกี้นะคะดีใจแบบสุดๆถึงขั้นถอดเสื้อตะโกนอยู่บนรถหลังทราบว่าผลการแข่งขันฟุตบอลทีมที่ตัวเองเชียร์อยู่ชนะค่ะก่อนจะตะโกนบอกแจ็คว่า3-1 คูณ 16 เท่ากูแบ่งให้มึงได้อยู่แล้วคูณ 16 เท่านะไอ้แจ็คเท่านั้นไม่พอแจ็คยังเขียนแคปชั่นว่า3-1 แล้วก็55นิกกี้รวย 20 เท่ากรณีนี้แหละค่ะกลายเป็นประเด็นข่าวว่าอ้าวนิกกี้ถูกรางวัล 16 เท่าได้เงิน 8 หลัก 28 ล้าน 20 ล้านบ้างถึงขั้นดราม่าเยอะแยะมากมายว่าเงินเนี้ยได้จริงหรือเปล่าและคุณเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีคุณสนับสนุนให้คนเล่นพนันล่าสุดนิกกี้ต้องออกมาอัดคลิปเปิดเผยความในใจชี้แจงทุกสิ่งทุกอย่างก็เร่งด่วนเลยเพราะว่ามันจะบานปลายไงคนเข้าใจผิดไงเรามีคลิปบางช่วงบางตอนในการชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรเชิญค่ะ
คนละแสนก็เลยบอกผมเล่นแบบถูกกฎหมายด้วยเพราะว่าที่อังกฤษนะครับร้านการพนันของเขาถูกกฎหมายแล้วก็ถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเลยจนครั้งนี้ผมก็บินไปอังกฤษแอสตันวิลล่าเนี่ยเขาเชิญพี่กับแจ็คแฟนฉันไปเพราะว่าเขารู้ว่าเมืองไทยเนี่ยมีคือคนเนี่ยชอบบอลอยู่แล้วเขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยไปถ่าย YouTube เพื่อโปรโมทแจ็คแฟนฉัน
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวไหนๆมาแล้วที่นี่ถูกกฎหมายเราทำคอนเทนต์กันไหมคนละแสนก็เลยบอกแจ็คว่าขอ 30,000 แล้วกันรวมทั้งหมดกูได้แค่500กว่าปอนด์เองอะ590กว่าปอนด์ข่าวก็มาทำข่าวว่าได้เท่าไหร่วะ
20 ล้าน8 หลัก
20 ล้านมั่ง28 ล้านมั่ง8 หลักมั่งเอาจริงๆผมเอาเงินไปขึ้นน่ะ500กว่าปอนด์เอง509ประมาณเกือบ 30,000 นะเดินมามีแต่คนขอตังค์ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถูกหวยอ่ะแล้วมึงต้องเงียบต้องไม่บอกใครอ่ะผมเล่นแบบถูกกฎหมาย
ในส่วนคลิปชี้แจงของนิกกี้ก็ว่ากันไปตามนั้นจริงๆแล้วในวันนั้นนะคะพี่ตุ๊กกี้ได้โทรไปถามนิกกี้ก่อนที่จะเป็นดราม่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าเสียงกรี๊ดของเขาเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไปด้วยปรากฏว่าเขาพูดกับพี่ว่า 30,000 จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่ายอดเงินด้วยการแชร์การโพสต์การเรียกคนมากดไลค์กดแชร์ของเพจต่างๆทำให้คนเข้าใจผิดนะคะถ้าใครอยากฟังการชี้แจงแบบเต็มๆของนิกกี้เข้าไปดูได้ในช่องทางของนิกกี้นะคะ ไปต่อเรื่องราวนี้นะคะเรียกได้ว่าภาพลักษณ์ของศิลปินดาราหรือไอดอลหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นี่มันดีที่สุดสำหรับคนตักคนเตือนคนดูคนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำอะไรมีคน บอกมีคนเตือนและเป็นสิ่งที่ดีมากๆเช่นเดียวกันกับน้องโบเมลดาค่ะที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งขอเป็นห่วงเรื่องภาพลักษณ์ของนางค่ะหลังจากที่ได้เห็นโบเนี่ยให้สัมภาษณ์เรื่องการดูแลอาเล็กธีรเดชโบเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าศีลเสมอกันหลังๆเริ่มทันกันมากขึ้นแต่ก่อนที่เล็กไม่แต่ก่อนเนี้ยเล็กไม่ค่อยทันเดี๋ยวนี้พี่เล็กเริ่มไม่ห้ามเริ่มส่งเสริมกันรู้สึกต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องดึงกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องช่วยกัน happy กันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขกันจุนเจือกันแล้วสบายใจในการคบณตรงนั้นนะคะ ปรากฏว่าถ้าอะไรก็ตามที่อยู่ในปากแล้วมันมีลิปสติกหรือว่ามีอะไรเขาจะเตือนกันบอกกันต่างๆนานาหลังจากนั้นสิคะก็หันไปถามพี่นักข่าวยิ้มให้พี่นักข่าวแล้วก็ยิงฟันแล้วก็บอกว่ามีปะพร้อมหันข้างใช้นิ้วตัวเองนะถูไปที่ฟันแล้วก็ถามพี่นักข่าวว่าติดปะหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปอย่างที่บอกค่ะชาวเน็ตรายนี้นะคะก็เห็นคลิปการให้สัมภาษณ์ก็ได้คอมเมนต์เลยว่าเหมือนดึงสติแล้วก็เตือนสติน้องโบด้วยนะคะบอกว่าก่อนออกสัมภาษณ์ดูความพร้อมด้วยเป็นห่วงเพราะคนดูเยอะขอโทษนะที่พูดแบบนี้น้องโบคนสวยงานนี้สาวโบไม่รอช้าตอบคอมเมนต์นี้กลับไปทันทีว่าธรรมชาติของคนก็คือคนนะคะอย่า perfect มากเลยมันจะไม่เป็นคนปกติคนไม่ปกติเยอะแล้วค่ะ ชาวเน็ตหลายคนก็เนี่ยค่ะเห็นด้วยกับสาวโบจำนวนมากเลยนะคะในมองมุมในมองของพี่ตุ๊กกี้2เรื่องราวนะคะพี่รู้สึกว่าการอ่านคอมเมนต์ของคนคนนี้รู้สึกว่าเขาหวังดีนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราอย่าไปคิดว่าเขาให้ร้ายหรือว่าอย่างไรพี่ว่ามองในมุมบวกก็น่ารักดีเขาช่วยเตือนเราจริงๆแล้วบางอย่างมันนำเสนอทั้งหมดไปก็ไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันคือคลิปเล่นมุกกับพี่นักข่าวไม่ได้มีอะไรเลยนะคะอ่ะเป็นห่วงปัญญา เรื่องราวเยอะมากๆถ้าจะให้เล่า5 เดือน 6 เดือนก็ไม่หมดค่ะบอกเลยว่าวันนี้มีแค่นี้แต่พรุ่งนี้มีอีกเพียบค่ะเราต้องล้วงลึกข่าวดังกับที่นี่ห้องข่าวบันเทิงนะคะวันนี้ล่ำลากันไปก่อนนะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ